สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ติดตามช่อง love thailand ที่เคารพทุกท่าน กระผมตาวันนี้มีเรื่องราวดีๆในแบบฉบับคนบ้านๆมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังครับ คลิปนี้จะขอบอกเล่าเรื่องราวของหลวงปู่ตื้ออจละธัมโม หลวงปู่ตื้อท่านได้สร้างวัดที่เชียงใหม่หลายแห่งด้วยกัน แต่วัดที่ท่านจำพรรษาอยู่นานที่สุด ได้แก่วัดป่าสามัคคีธรรม อำเภอแม่แตง ปัจจุบันชื่อวัดป่าอาจารย์ตื้อ เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ท่าน ท่านเป็นพระอรหันต์ที่ครบเครื่องอย่างแท้จริง ท่านแตกฉานด้านพระธรรมวินัยเทศเก่งสอนเก่ง ด้านพลังจิตอิทธิฤทธิ์ของท่านก็มีอย่างเพียบพร้อมบริบูรณ์ คือได้ทั้งบุญและบูอย่างครบเครื่องจริง อุปนิสัยของท่านออกไปในทางผงผางตรงไปตรงมา พวกเครื่องรางของขลังต่างๆนี้ หลวงปู่ตื้อท่านไม่ชอบเอามากๆอันนี้เป็นปฏิปทาที่โดดเด่น ในลูกศิษย์สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระป่าท่านไม่ยึดติดกับเรื่องเหล่านี้ การที่ท่านยอมให้ทำเหรียญทำพระต่างๆหรือไปร่วมพิธีปลุกเสกต่างๆนั้น ถือเป็นการอนุโลมทำด้วยจิตเมตตาให้ใช้เป็นเครื่องระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยมั่นใจในความดี มิใช่เอาไว้ตีรันฟันแทงหรือเอาไปทำมาค้าขายเพื่อหาเงินกัน มีอยู่ครั้งหนึ่ง พวกทหารอากาศไปนมัสการท่าน แต่ในใจอาจนึกปรามาสท่านอยู่และคงมีสาเหตุที่ไม่ชอบมาพากลบางอย่าง หลวงปู่ตื้อท่านจึงพลุนพลัน ลุกขึ้นเดินไป ปัสสาวะใส่ตอไม้ แล้วกล่าวเชิงท้าทายกับทหารกลุ่มนั้นว่า คนเราถ้ามันจะขลังต้องขลังกระทั่งเยี่ยวเอ้ายิงเลย ทหารกลุ่มนั้นก็เลยยิงปืนใส่ตอไม้ ปรากฏว่ากระสุนไม่ลั่นแม้แต่นัดเดียว ในสมัยนั้นถนนหนทางเชียงใหม่แม่แตง ยังไม่เจริญ แต่ก็มีรถยนต์โดยสารวิ่งรับส่งผู้คนบนเส้นทางสายนี้แล้ว ในปีที่หลวงปู่ตื้อกำลังบุกเบิกสร้างวัดป่าท่านจะต้องเดินทางไปไปมามา ระหว่างอำเภอแม่แตง กับตัวเมืองเชียงใหม่ เพื่อทำธุระในการก่อสร้าง จึงจำเป็นต้องขึ้นรถโดยสารประจำทาง ไปมาอยู่บ่อยๆพวกรถโดยสารจะชินตากับหลวงตาพระป่าแก่ๆกับศิษย์ชาวเขา ผู้เฒ่าที่โกนหัวนุ่งขาวห่มขาวสะพายย่ามเดินตามหลวงปู่ต้อยๆพวกรถโดยสารคงรำคาญและหมั่นไส้หลวงตาพระป่ารูปนั้นเอาการอยู่เพราะว่า พอขึ้นไปนั่งบนรถปุ๊บ พระหลวงตาก็เอาเท้าขึ้นนั่งขัดสมาธิบนเบาะปั๊บ แล้วก็หลับตาอยู่เฉยอยู่อย่างนั้นโดยไม่สนใจใคร ช่างน่าเบื่อหน่ายและน่ารำคาญจริง ผู้โดยสารคนอื่นๆนั่งห้อยขาเบาะเดียวนั่งได้สามสี่คน แต่หลวงตาแก่รูปนั้นนั่งเอเต้อยู่คนเดียว เด็กหนุ่มกระเป๋ารถจึงพูดกึ่งขอร้องกึ่งไม่พอใจ ให้หลวงปู่เอาขาลงจากเบาะ หลวงปู่ตอบทั้งๆที่ยังหลับตาอยู่ว่า เอาลงไม่ได้ กระเป๋ารถเริ่มโมโหเลือดขึ้นหน้าขณะนั้นรถกำลังตระเวนรับส่งผู้โดยสารตามรายทาง กระเป๋าหนุ่มกล่าวเสียงดังว่า เอาขาลงจากเบาะแล้วจะเป็นอะไร ทำไมถึงเอาลงไม่ได้ พร้อมกันนั้นกระเป๋ารถก็เอามือกระชากขาของหลวงปู่ลงจากเบาะ ทันใดนั้นเครื่องยนต์ก็ดับสนิท รถโดยสารหยุดกึกอย่างฉับพลัน ผู้โดยสารทั้งคันหัวคะมำไปตามๆกัน หลวงปู่ตื้อก็พูดขึ้นว่า หลวงตาบอกแล้วเอาลงไม่ได้เอาลงไม่ได้ คนขับพยายามติดเครื่องรถอยู่หลายครั้ง แต่เครื่องยนต์ก็ไม่ติด ผู้โดยสารก็ส่งใจไปลุ้นแต่เครื่องก็ไม่ติดสักที หลวงปู่ก็พูดขึ้นว่า ใครเอาตีนข้าลงมามาเอาขึ้นคืนด้วย กระเป๋ารถเลยจำเป็นต้องทำตามด้วยความจำยอม จากนั้นเครื่องยนต์ก็ติดรถโดยสารวิ่งสะดวกจนถึงตัวเมืองเชียงใหม่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าผู้โดยสารหลายคน จากการเล่าขานปากต่อปากนับจากนั้นมา หลวงตาพระแก่ๆอยู่ในอำเภอแม่แตงก็ดังระเบิด รถโดยสารทุกคัน ไม่เก็บเงินหลวงปู่และต่างก็อยากให้หลวงปู่นั่งรถของตน แม้นั่งคนเดียวทั้งคันก็ยินดี เมื่อหลวงปู่ตื้อเข้ามาในตัวเมืองเชียงใหม่ ท่านจะพักที่วัดเจดีย์หลวง แล้วบรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็จะพากันไปทำบุญฟังธรรม และกราบคารวะท่านอย่างเนืองแน่น ในช่วงเช้าตรู่ของทุกวัน หลวงปู่จะออกบิณฑบาตเป็นกิจวัตร แล้วจะมีลูกศิษย์ลูกหามารอคอยใส่บาตรท่าน ตั้งแต่ประตูวัดเป็นแถวยาวเหยียดไปตามถนน และทุกเช้าเช่นกัน บรรดาสารถีในเมืองเชียงใหม่ ก็จะพากันจูงรถเดินตามหลวงปู่เป็นพรวน ตอนขากลับจากบิณฑบาต ต่างก็มารุมมาตุม ยื้อแย่งหลวงปู่ นิมนต์ให้ท่านนั่งรถสามล้อของตน เพื่อเป็นสิริมงคลโชคดีมีชัย ตอนแรกๆก็มีสารถีสามล้อคนอีสานไม่กี่คน มานิมนต์ให้ท่านขึ้นนั่ง ท่านก็เมตตาฉลองศรัทธาให้ทุกคน ลงคันนี้ขึ้นคันนั้น แบ่งเฉลี่ยคันละนิดคันละหน่อยให้ได้ทั่วถึงกัน นับวันสามล้อก็มีมากขึ้น เพิ่มจำนวนเป็นร้อยๆคัน ทุกๆเช้าตอนหลวงปู่บิณฑบาตสุดแถวแล้วเดินกลับวัด จึงมีเหตุการณ์เกือบจลาจลวุ่นวาย ต่างยื้อแย่งนิมนต์หลวงปู่ให้ขึ้นมานั่งรถของตน บรรดาสารถีต่างล้อมหน้าล้อมหลังท่าน ดูมารุมมาตูมไปหมด เสียงนิมนต์ดังเซ็งแซ่ หลวงปู่ขึ้นรถผม หลวงตาขึ้นรถผม คนนั้นก็หลวงปู่ คนนี้ก็หลวงปู่ คนโน้นก็หลวงปู่ หลวงปู่ หลวงปู่ ดูสับสนวุ่นวายไปเสียหมด จนกระทั่งเกินที่หลวงปู่จะรับฉลองศรัทธาได้ไหว ปัญหาจึงเกิดขึ้น เช้าวันหนึ่ง เป็นเช้าที่หลวงปู่แก้ปัญหาในขั้นแตกหัก ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนในเรื่องนี้ ตอนหลวงปู่เดินกลับวัด สามล้อเป็นร้อยก็มารุมมาตูมหลวงปู่อีกเช่นเคย คันนี้ก็หลวงปู่ คันนั้นก็หลวงปู่ หลวงปู่ หลวงปู่ จนหลวงปู่ตื้อว่าคาถาคำเดียวว่า ขึ้นบ่ได้ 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 ไปตลอดทาง หลวงปู่เดินไปเรื่อยๆ จวนจะถึงประตูวัดแล้ว ก็สร้างความผิดหวังให้บรรดาสามล้อเป็นอย่างมาก ทันใดนั้นมีสามล้อนุ่มคนหนึ่ง แกคงบ้าบินพอสมควร ตัดสินใจจู่โจม เข้ามาอุ้มหลวงปู่ เอาไปนั่งบนรถสามล้อของเขาทันที พลันเมื่อร่างของหลวงปู่แตะเบาะนั่งเท่านั้นเอง ก็เกิดเสียงดัง โป้ง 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 ดังสนั่นหวั่นไหวสามครั้งติดต่อกัน ปรากฏว่าอย่างรถสามล้อระเบิดทั้งสามเส้น ทุกคนที่อยู่ณที่นั่น ต่างตกตะลึงตาค้างไปตามๆกัน อีกเรื่องหนึ่ง เหตุการณ์นี้เกิดที่วัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ หลวงปู่ตื้อได้รับนิมนต์ขึ้นเทศน์ในการจัดอบรมกรรมฐานให้แก่พระและญาติโยม มีผู้สนใจใคร่ธรรม มาเข้าร่วมอย่างเนืองแน่น ในวันนั้นหลวงปู่ท่านแสดงธรรม ได้อย่างจับใจได้อรรถรส อะไรเป็นธรรม เป็นวินัย เป็นตัวทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ตลอดจนวิธีดับทุกข์ อะไรที่ควรยึดมั่น อะไรที่ควรปลง ควรปล่อยวาง ไม่ควรยึดมั่น ว่าเป็นตัวกู ของกู ว่ากันว่า หลวงปู่ตื้อได้แสดงธรรมให้สาธุชน ที่อยู่ณที่นั่น ตรองตามแล้วเห็นจริงได้ เสมือนหงายสิ่งที่คว่ำ เสมือนจุดประทีปโคมไฟในที่มืด เสมือนชี้ทางให้กับผู้ที่หลงทาง อุบาสกอุบาสิกาที่ได้สดับรับฟังการเทศนา ของหลวงปู่ตื้อในครั้งนั้น ต่างก็รู้สึกปิติอิ่มเอิบในบุญ รู้สึกปลอดโปร่ง เบากาย เบาใจ ต่างก็รู้สึกว่าภายในจิตได้ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว พอหลวงปู่เทศจบลง ท่านก็กล่าว เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ แล้วญาติโยมก็สาธุเสียงดังสนั่นหวั่นไหว น่าอนุโมทนายิ่ง มีอุบาสิกาท่านหนึ่ง แหวกผู้คนเข้ามาข้างหน้าสุด ใกล้กับหลวงปู่ แล้วรายงานผลว่า หลวงปู่เจ้าคะ ดิฉันได้ฟังหลวงปู่เทศน์แล้วรู้สึกเบากาย เบาใจ ดิฉันปล่อยวางได้หมดแล้วเจ้าค่ะ หลวงปู่กล่าวด้วยความเมตตาว่า อนุโมทนาด้วยคุณโยม ที่ได้ดวงตาเห็นธรรม อุบาสิกาท่านนั้นก็ได้กล่าวต่อไปว่า จริงๆนะคะหลวงปู่ เดี๋ยวนี้ ดิฉัน ไม่ยึดมั่นถือมั่นอีกต่อไปแล้ว ปล่อยวางได้หมดแล้วเจ้าค่ะ หลวงปู่ตอบกลับไปว่า อีตอแหล ไม่มีใครคาดคิดว่าหลวงปู่จะกล่าวหักมุมเช่นนั้น อุบาสิกาท่านนั้นก็อุทานว่า วาย ตายแล้วทำไมหลวงปู่จึงมาด่าอีฉัน แล้วก็รีบผลุนพลัน ลุกหนีด้วยความโกรธอย่างเป็นฟืนเป็นไฟ บ่งบอกลักษณะของคนปล่อยวาง ได้อย่างประจักษ์ชัด หลวงปู่ได้แต่หัวเราะ <laughs> ในลำคอ ท่านก็คงจะลองดูว่า อุบาสิกาท่านนั้น ปล่อยวางตามที่ได้พูดย้ำจริงหรือไม่ สุดท้าย อุบาสิกาท่านนั้นก็โมโห ลุกขึ้นหุนหัน เดินออกไปในที่สุด ก็แสดงว่า ยังไม่ปล่อยวางจริง นี่ก็เป็นเรื่องราวเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น เรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่ตื้อยังมีอีกมากมาย โอกาสต่อไปก็จะนำมาบอกเล่า ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกแน่นอนครับ ก็ขอจบเรื่องราวไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังไว้เป็นอย่างยิ่ง ว่าท่านผู้ฟังจะได้รับสาระและความรู้จากเรื่องราวที่บอกเล่าสู่กันฟังครับ หากท่านชื่นชอบก็กดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวต่อไปได้เลยครับ เราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่อง love thailand ไว้เป็นอย่างสูงครับ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง สวัสดีครับ